สวัสดีค่ะ ผู้มีปัญญาทุกท่าน วันนี้ยายบุญก็จะมาใช้ภาษาสมมุติ พูดคุยในเรื่องของความพอใจความไม่พอใจ ความไม่สบายใจ ความกังวลใจ ความกลัว ความเกลียด ความกลุ้มใจนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นเราก็เรียกว่าความทุกข์นะคะ ความทุกข์มันไม่เป็นที่ต้องการของเรา เราอยากจะพ้นออกไปจากมันนะ ใครได้สติรู้ตัวว่าโอ้โลกนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้ มันมีไหม การที่ไม่มีความทุกข์นะมันมีไหม นะคะ มันมีนะคะ เห็นไหมคะว่าสังเกตเคยเอ่อเคยสังเกตไหมคะว่า เราก็ไม่ได้ทุกข์อย่างนั้นตลอดหรอกนะ มันก็มีช่วงที่เราดำเนินชีวิตไปอย่างปกติทุกอย่างราบรื่นนะคะ ตอนนั้นสังเกตไหมคะว่ามันไม่ได้เกิดความความขัดแย้งขึ้นในใจเรานะ เมื่อไม่ขัดแย้งในใจ มันก็สามัคคีกัน พูดภาษาเดียวกัน ไม่เห็นขัดแย้งกัน ว่ายังไงก็ว่ากันไป มันก็จะเกิดความสงบสุขนะ แต่มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะคะ เป็นสัตว์สังคม มนุษย์มีภาษาสมมุติ มีการเรียนรู้ มีการบันทึก มีการจดจำ มีความประทับใจ มีความต้องการที่แตกต่าง มันก็ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้น ซึ่งมันก็มีสาเหตุใหญ่ๆ ที่เป็นรูปธรรม ที่มันเป็นตัวของเรานะคะ ที่มันเป็นที่มาที่เราเห็นชัดเจน ก็อย่างเช่น อวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้อะไรล่ะ ในชีวิตของคนเรานั่นแหละ ในชีวิตประจำวันของแต่ละคนแต่ละคนนั่นแหละนะ บางคนก็ทำเงินหาย เอ๊ะ มันไปไหน พอไม่รู้มันก็คิดเอาทันทีละทีนี้ เอ๊ะ ฉันลืมอยู่ตรงนั้น ฉันลืมอยู่ตรงนี้ คนนี้เดินมา ใครขโมยเอา ใครหยิบเก็บได้หรือเปล่า อืม แบบนี้ค่ะ พอปวดหัว เอ๊ะ ฉันเป็นอะไร ฉันเป็นไข้ ฉันเป็นมะเร็ง ฉันเป็น มันก็คิดเอา แล้วมันก็ทำให้เราเกิดความทุกข์ขึ้น ความไม่สบายใจขึ้น ความวิตกกังวลขึ้น นะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง ใครกังวลอะไร ก็นั่นแหละนะคะ ความทุกข์เกิดขึ้นกับท่านนะ ในสิ่งที่ท่านไม่รู้ ท่านก็คิดเอานะ คิดเอา พอคิดเอา ก็หลงเชื่อ ถ้าไม่หลงเชื่อมันจะไม่คิดต่อมันจะไม่ทุกข์ต่อเลยนะคะมันจะหยุด แต่เพราะความเชื่อนี่มันจึงจมอยู่กับความคิด จมอยู่กับความคิดวิตกกังวล นอนไม่หลับ ก็ยังหลงเชื่อความคิดอยู่นั่น จนนอนไม่หลับ ข้าวก็ไม่อยากจะกิน <laughs> ไม่อร่อย มันเป็น ที่มาที่ทำให้เรา ต้องเป็นทุกข์ ถ้าเราเอะใจว่าอ๋อมันมีทางออกไหมนี่ นะ ถ้าคนที่หาทางออกเจอ อาจจะช่วยแค่ชะลอบรรเทาแต่ถ้าจะให้มันเด็ดขาด นะคะเด็ดขาดแบบถอนรากถอนโคนมันต้องมาเห็นความจริง นะคะเห็นจากไหนล่ะ เห็นจากความหลงเชื่อความคิดของเรานี่แหละ นะ ทำไมมันจึงเชื่อ ก็เพราะมันจำมาด้วยตัวเอง นะคะ ไม่มีเงินเงินหายเงินหมด วิตกกังวลไปแหละเราต้องจ่ายค่าน้ำจ่ายค่าไฟจ่ายค่าบ้านจ่ายค่ารถโอ้ยจะถูกยึดรถโอ้ยจะถูกยึดบ้าน นั่นเอง นะคะก็เพราะเราจำประสบการณ์ไว้แล้วไง เราก็เลยวิตกกังวลไปก่อนบางทีมันไม่ต้องคิดเลยนะคะมันเป็นอัตโนมัติในความจำเลย ทึบเข้าไปเลยเมื่อทึบเข้าไปเลยโดยไม่ได้ใช้ความคิด นะ ไม่ได้ใช้ความคิดมันเหมือนเห็นงู เห็นงูนะไม่ต้องคิดกระโดดทันที มันจะเป็นแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมามองให้เห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดที่ตัวเรา นะคะ มันเกิดที่ตัวเรา แต่ถ้าเราหลงนี่ หลงไปตามความคิดมันก็จะไปโทษคนอื่น มันจะโทษคนอื่นทันที นะคะ นั่นคืออัตตา อัตตานะคะ ก็คือหลงเชื่อตัวเอง นะคะซึ่งยายจะย้ำอีกว่าไอ้หลงเชื่อตัวเองเพราะเราบันทึกไว้เองจำไว้เอง มันจึงเชื่อ นะคะถ้ายายบอกว่า สิ่งที่เธอจำน่ะมันผิดมันหลง ไปกันใหญ่เลยนะคะสำหรับคนที่มีอัตตามากๆนี้ รับไม่ได้เลย มันจึงทำให้กั้น กั้นให้เราไม่รู้ความจริง ไกลจากการที่จะออกจากความทุกข์ นะถ้าเห็นหน้ายายนี่แหละโอ้โหยไม่เอา ไม่ฟัง นะ เพราะฉะนั้น เราอยากจะออก อยากจะพ้น เราต้องมาอยู่กับตัวเอง มาดูตัวเอง มารู้ตัวเอง ในทุกย่างก้าวที่เราเดิน มีความเพียรดูต่อเนื่องนะคะ ดูให้มันเห็นในสิ่งที่เราคิด ในสิ่งที่เราจำไว้นะคะ ในสิ่งที่เราจำไว้ ตอนไหนที่มันขัดแย้ง ไอ้นั่นแสดงว่าไอ้สิ่งที่เราเจอ สิ่งที่เราสัมผัส สิ่งที่เรากิน สิ่งที่เราได้ยิน มันไม่ตรงกับเรา ให้เห็นตัวเองนะคะ ให้เห็นความคิดของตัวเอง ให้เห็นความรู้สึกของตัวเอง เห็นความจำของตัวเอง เห็นตัวไหนก็ดูตัวนั้นแหละ สรุปตัวนั้นแหละ อ๋อ ฉันรู้สึกโมโห เออ ฉันโมโห นั่นแสดงว่าฉันหลงอะไรอยู่ ดูไม่ทันไม่เป็นไร ดูครั้งต่อไป เออ ทำไมดีจัง ทำไมดี นั่นแสดงว่าสิ่งที่เราสัมผัสนั้นตรงกับเรา มันจะเห็นเลยว่า โอ้ ดี โอ้ ใช่ นะคะ สังเกตไปเรื่อยๆ สังเกตไปเรื่อยๆ แต่อย่าลืมก่อนที่จะสังเกต เราต้องยอมรับก่อนว่าเราหลงที่มันหลงสะสมไว้ และเอามาใช้ให้ตัวเองเป็นทุกข์ เอามาใช้คิดให้ตัวเองเป็นทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นในทุกสถานที่ ในทุกสถานที่ ในทุกเหตุการณ์ ในทุกอาจารย์ ในทุกคำสอน ในทุกคำพูด มันจึงเป็นบทเรียนแบบฝึกหัด เป็นสถานการณ์ให้เราได้เห็นตัวเองนะคะ สำหรับผู้ที่กำลัง กำลังศึกษาตัวเองนะคะ กำลังศึกษาตัวเอง ถ้ามันไหลไป ไหลไปคิด ไหลไปหลง ไหลไปเชื่อ ก็ตั้งตัวใหม่ รู้ตัวใหม่นะคะ เผลอไปก็กลับมาที่รู้ตัว เพราะว่าการรู้ตัวมันเป็น มันเป็นอะไรที่ดูง่าย มันมีรูปมีร่างนะคะ มันมีรูปมีร่างให้เราได้รู้ทันทีว่า อ๋อ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะ ฉันรู้อยู่นะคะ ก็เฝ้าดู เฝ้าสังเกต เมื่อเราเห็นแล้วเราก็จะ อ๋อ เราก็จะร้องอ๋อทันที ส่วนมันจะเกิดอาการต่างๆเหล่านั้นตามคำเล่าของครูบาอาจารย์ต่างๆ นั่นเป็นเป็นของท่าน นั่นมันเป็นของท่าน ส่วนของเรามันจะเป็นยังไงเราก็คอยดู ไม่ต้องคอยตั้งตารอนะคะ เดี๋ยวมันจะเห็นเอง เดี๋ยวมันจะเห็นเอง นะ ใคร สงสัย ใครสงสัย อยากจะทำความเข้าใจเพิ่ม ก็สามารถถามยายได้เลยนะคะ ยายยินดีอย่างยิ่งที่จะตอบ ที่จะแบ่งปันประสบการณ์ นะคะ วันนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ